สวัสดีค่ะทุกคน gggorkaew นะคะ gggorkaew จะไปเที่ยวอีกแล้วค่ะทริปนี้เราจะไปที่ สุราษฎร์ธานีกับสมุยค่ะแล้วทีมนี้คือเพื่อนเขาขับรถไปเลยค่ะ เราขับจากภูเก็ตแล้วไปสุราษฎร์ประมาณ4 ชั่วโมงเนาะ <laughs> ไหวไหม
ไหว
ไหวเนาะเก่งโอ้เก่งมากเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พังงาแล้วค่ะแล้วตอนนี้มากิน อาหารอีสานค่ะอันนี้เป็นร้านส้มตำเลยค่ะแล้วเราสั่งนี่ ส้มตำที่ใส่อันนี้เลยค่ะ เห็นไหม นี่ส้มตำค่ะgggorkaewก็เห็นครั้งแรกเลยค่ะใส่ใน这个罐子里面的 น่ากินมาก คอหมูย่างค่ะทุกคน น้ำจิ้มปะ แก้วสั่งเป็นเผ็ดปกติค่ะ好吃耶！ อันนี้น้ำตกค่ะ เป็นหมูค่ะ อยากไปเที่ยวอีสานเลยอยากชอบกินแบบ แซ่บๆแบบนี้ค่ะ ไก่ย่าง ส้มตำที่นี่อร่อยค่ะ เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว 苦瓜อันนี้ไม่ค่อยขมเลยอ่ะ พี่คะ เก็บตังค่ะ อร่อยมากค่ะ เผ็ดๆแต่ว่าอร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราถึงแถวเขาสอแล้วค่ะก็ใกล้ๆถึงแล้วค่ะ แต่ว่า วันนี้คือฝนตกเลยอ่ะฝนตก ลอดเลยค่ะ วันนี้น่าจะไปเที่ยวไม่ได้ละ โอ้ ตอนนี้เราก็จะไปหาโรงแรมพักก่อนค่ะ ทริปนี้เราคือเที่ยวแบบไม่ค่อยวางแผนอะไรเลยอะ คือโรงแรมอะไรก็ไม่ได้จอง ตอนนี้ก็คือไปหาที่พักก่อน จะเข้าห้องวางของอะไรก่อนค่ะ แล้วค่อยวางแผนไปไหนต่อค่ะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถามก่อน จะมีห้องไหม เพราะว่าไม่ได้โทรมาเช็คก่อนเลยค่ะ วันนี้ยังมีห้องว่างไหมคะ เต็มเหรอ สองท่านค่ะ
เต็มเหรอ
เต็มเหรอ
จะเหลือเป็นบ้านหลังใหญ่
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องโทรไปเช็คก่อนนะ ไม่เป็นไร ไปที่อื่นก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มีห้องว่างไหมคะ สองคนค่ะ ค่ะ แล้วห้องอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีระเบียงด้วย ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอาห้องนี้ค่ะ คนเดียวก็ได้หรือว่าต้อง
ได้ค่ะ คนเดียว
ขอบคุณค่ะ ทุกคน เมื่อกี้ gggorkaew เข้าห้องใช่ไหม แล้วก็หลับไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เมื่อกี้ <coughs> ออกไปข้างๆ มีเซเว่นค่ะ ก็ซื้อขนมอะไรมากินค่ะ แถวนี้เงียบมากเลยค่ะ ออกไปคือไม่มีคนเลยอะ แล้วร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานใช่ไหม เมื่อกี้ข้างๆ เซเว่นมีอันนี้เลยอะ หม่าล่า gggorkaew สั่งเต้าหู้ มีไส้กรอก งั้น gggorkaew กินก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวละค่ะ บ๊ายบาย Morning ค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีเลยอะ ไม่ได้ฝนตกเลยอะ นี่ เขาสวยมากเลยอะ เซเว่นก่อนค่ะทุกคน ไอ้ยะ วันนี้อากาศดีจริงๆหมาสองตัวเลยอ่ะ อยากกินนม ไม่รู้กินอะไรดีอ่ะตอนเช้า ปกติตอนเช้าก็แก้วจะชอบกินนมแบบนี้อ่ะเพราะว่าโปรตีนก็สูงค่ะ แล้วอร่อยด้วยค่ะ นมอันนี้อร่อยจริงๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยว คืนละค่ะ นี้ 11:30 แล้ว วันนี้เดินสายค่ะแต่ว่าดีแหละเราพาเที่ยวใกล้ๆคืนเลยค่ะจากนี่ไปนู่นก็ กี่นาทีแล้วก็ถึงปะ ใกล้อยู่โอ้นี่5 นาที5 นาทีใกล้ๆกัน บอกว่าได้ยินว่าตรงนั้นเหมือน วิวเมืองกุ้ยหลิงของเมืองจีนน่ะน่าจะสวยมากตื่นเต้นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เย้ถึงแล้วค่ะ ถนนที่เข้ามาเนี่ยสวยมากเลยอ่ะทุกคน ตอนนี้เป็นจุดชมวิวค่ะแล้ว เห็นมีเรืออยู่ค่ะก็คือถ้าอยากไป <laughs> ก็นั่งเรือไปดูวิวก็ได้นะแต่ว่าที่นี่เป็นจุดชมวิวค่ะ <gasps> สวยมากจริงๆ ไปเที่ยวไปชมวิวเท่าไหร่คะ
สองคนลำละ1,800ค่ะ
1,800อันนี้คือเหมาลำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีจอยไหม
จอยได้ค่ะต้องนั่งรอก่อนแม่
ถ้าจอยเท่าไหร่คะ
จอยเดี๋ยวนั่งรอก่อนค่ะแล้วก็ต้องยกเข้ามากี่คนก็หารกัน
ห่างกันอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วตอนนี้มีกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ไม่มีจ้ะ
ยังไม่มี
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าเหมาลำ1,800ไปเที่ยวไหนแต่
กุ้ยลิงเขาสามเกินแล้วก็แพนางไทยสองที่
สองที่แล้วใช้เวลา
ใช้เวลาไปกลับ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง อ๋อเรือเป็นเรืออะไรคะ
เรือเป็นเรือหางยาวค่ะ
เรือหางยาว
ใช่ค่ะ
1,800
ไทยใช่ไหม
ต่างชาติมีอะไร
ชาวต่างชาติ340 คนละ60 บาท
อันนี้เป็นค่าอะไร
ค่าธรรมเนียมอุทยาน
อุทยานอ๋อ นี่เป็นราคาเรือค่ะ ค่ะพี่คะเราเหมาลำไปค่ะ
ได้ค่ะเหมาลำ1,800
ค่ะ
บวกค่าธรรมเนียม340แล้วก็60 บาท 2,200ค่ะ
2,000ใจแล้วค่ะ ไปเลย
ต้นปั่นจักรยานนะเร็ว ต้นปั่นจักรยานนะ
นี่ไปขึ้นเรือแล้วค่ะ น้ำสวยมากเลยค่ะสีเขียว ลำนี้เลยใช่ไหม โอ้ ค่ะ
ไปเลยครับ
ขึ้นเรือแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เรือหางยาวค่ะ
สวมชูชีพด้วยนะครับ
ใส่
ใส่ชูชีพ
โอเคค่ะ
นะครับ ตามบ้านเรียน
จากนี่ไปจูเล่กี่นาทีคะ
ประมาณ ชั่วโมงนะครับ
1 ชั่วโมง
ครับผม
อ๋อ ไปละค่ะ สวยมากเลยอ่ะ นี่ถึงจูเล่แล้วเหรอ
สวมชูชีพไทย อะไรครับ
อันนี้เป็นจูเล่ใช่ไหม
ครับผมจุดแรกครับ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้ประตูกล้วยหลินครับ
ประตูกุ้ยหลิน
ครับผม
อ๋อ
อันนี้หาดใช่ครับ
มันกุ้ยหลินจริงๆเลยอ่ะ ว้า
โอเค
ชุดที่สอง บรรยากาศดีมาก ไป สวยมาก
ใบตรง
น้องจะมาดูวิวเนี่ยอันนี้ทุกวันไหม
อะไรนะ
มาทุกวันไหมที่นี่
วันไม่
มาทุกวันเหรอ
ครับผม
<laughs> แล้วจะเบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเหรอ
ครับผม
แล้วลูกค้าส่วนมากเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยเยอะกว่า
ส่วนมากจะเป็นต่างชาติเยอะกว่าครับ
ต่างชาติเนาะโอ
ครับผมค้นไทยน้อยครับ
แล้วที่นี่มี low season high season อะไรไหม
มีครับมี
ช่วงไหนคะ
ช่วงนี้เป็นโลแล้วครับ
ช่วงนี้เป็น low
ครับผม
โอ้ แล้วช่วงนี้ฝนตก
ครับผมช่วงนี้จะมีพายุเล็กน้อย
พายุอ๋อดีมากวันนี้ไม่ได้ฝนตกเลย
ใช่ครับ
ขึ้นไปใช่ไหม
อะไรครับ
ขึ้นไปใช่ไหม
ครับผม20 นาทีครับ
ค่ะ
20 นาทีขึ้นไปครับ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฝนตก
ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝนตกแล้วทุกคน โอ้โหลมแรงที่นี่ก็ขึ้นมาพักผ่อนแล้วซื้อน้ำกินน้ำอะไรได้ค่ะ โอ้ นี่ มีปลาเลยค่ะมีปลา ตรงนี้ก็สวยเหมือนหมู่บ้านเหมือน หมู่บ้านอะไรนะ อันนี้เป็นห้องพักเลยอ่ะ รู้สึกสบายมากพักบนน้ำ ชมวิว กลับเลยค่ะ เย้ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อทางขึ้นฝั่งนี้โอเคขอบคุณค่ะ เย้ กลับมาแล้วค่ะ โอ้ถึง จุดชมวิว ว้าวสวยมาก นี่ ชมอะไรนะ บ้านเขา เทพพิทักษ์ นี่เหรอ โอ้ทุเรียน อ๋อฝั่งนู้นมีสะพานต้องไปเดินฝั่งนู้นเลยค่ะ นี่ ภูเขาหัวใจสวยมาก มาเดินสะพานนี่ โอ้ นี่มีทุเรียนเหรอ มีสวนทุเรียนหรือเปล่า ชอบกินทุเรียนมาก สะพาน สวยมากทุกคน ว้าว เอามอเตอร์ไซค์เข้าได้เหรออะ เออได้ไหม โอ้
พี่ใช่คนดู TikTok หรือเปล่า
ใช่
เห็นไหม
ชื่ออะไรจำได้ชื่ออะไรไหม พี่ชื่ออะไรจำได้ไหม
นั่งไหม
จำไม่ได้ ชื่อกอแก้วค่ะฝั่งนู้นมีสวนทุเรียนใช่ไหม
มันทุเรียนแต่ว่า ยุงอาจจะเยอะหน่อย
ยุงเยอะคือไกลไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกล
สวนหมดแล้ว
ใช่น่ารักจัง น่ารักจังเนาะ ใช่ชื่ออะไร
ชื่ออาริน
ชื่ออา
แล้วน้องชื่ออะไร
ชื่อไต
ไตแล้วน้องล่ะ
ปันปัน
ปันปันเคยเห็นที่ตัวพี่ใช่ไหม
นี่ชื่ออะไร
อันนี้น้องคนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
อาคิน
ชื่ออาคินชื่ออาคิน
โอเคบ๊ายบาย
คนครับเนี่ย
มาสองคนค่ะมาสองคนค่ะ
สองคน โอเคเที่ยวสนุกนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ทุกคนดู สวยมากเลย โอ้ ได้กินทุเรียนเหรอทุเรียน นี่ต้นไม้ทุเรียน โอ้ ทุเรียนทุเรียนทุกคน เย้ เห็นแล้วเห็นแล้ว ทุเรียน สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่เป็นอะไร
ชะนีค่ะ
ชะนี แล้วอันนี้
ค่ะ
อันนี้ป้า
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
อะไรคะ
ขายเท่าไหร่คะ
50ค่ะ
อันนี้50อันนี้ล่ะ
ชะนีไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกเลยค่ะ
ค่ะพี่คะงั้นเอาทุเรียนป้างค่ะ
ที่นี่มิดอ่ะ เขากินเลยไหม
กินเลยค่ะ
กินเลยนะ
กินเลยค่ะ
อันนี้9ขีด
9
45 บาท
45 บาทโอเค
ครับเป็นพื้นเมืองของ
ของสุราษฎร์เหรอ
ของที่นี่เลยครับพระไอคลองแสงครับ
อ๋อ อันนั้นเหมือนหมอนทนเลยอ่ะ
อันนี้เป็นชะนีครับ
ชะนีอ๋อที่นี่ไม่มีหมอนทนเหรอ
มีครับมีแต่ไม่ได้ตัดทีครับ
อ๋อ อืม อ๋อ ทุเรียนป้าน โอเค ครั้งแรกเลยค่ะทุเรียนป้าน กลิ่นแรงมาก อร่อย แต่ว่าเม็ดใหญ่มาก
ใหญ่
ทุเรียนบ้านเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมเม็ดใหญ่ นี่ทุกคน เละแต่ว่าอร่อยค่ะ ทุเรียน อันนี้นุ่มมาก ทำไมทุกคนเลย <laughs> ทำไมตัวอย่างนี้เลยค่ะหลายคน อร่อยมากค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ร้านอาหารป่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ที่นี่ใช่ร้านอาหารไหม
Oh yes.
อ๋อโอเคโอเค
บนสวยกว่า
ข้างบนสวยกว่าโอเค
ใช่วิวสวยข้างบน
โอเคโอเค แล้วไปสั่งที่ข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งข้างบนได้เลยจ้ะ
โอเค อู้ อ๋อเมนูไม่มีรูปภาพเหรอ <laughs> ไม่มีรูปภาพ เออ ไม่มีรูปภาพมีอะไรแนะนำไหมคะ
มีอะไรแนะนำอยากทานเป็นอะไรดีคะ
อาหารของที่นี่มีอะไรแนะนำไหม
พิซซ่าไหม
พิซซ่าเหรออาหารไทยค่ะ
อาหารไทย
อืม
sorry
ค่ะ
อาหารจานเดียวไหม
จานเดียวค่ะ
ผัดไทย
อ๋อ
สปาเกตตี้ข้าวคลุกกะปิข้าวอบสับปะรด
อ๋อ
หลากหลายด้านหน้าเยอะแยะ
ปลาหมึกหมู มีข้าวกะเพราไหมคะ โอเคไก่สับ
ไก่สับ
ไก่สับ
น้อย
เพกะเพปกติค่ะ
ปกติ
แล้วไข่ดาวด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แตงโมปั่นสับปะรดปั่นแล้วก็ มะม่วงปั่นเยอะแยะเลยพี่
เอาแตงโมปั่นค่ะ
แตงโมปั่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะนานไหมคะ
ไม่นาน
โอเคขอบคุณค่ะ
นานไหมคะ
ไม่นานค่ะ <laughs> เร็วมาก ขอบคุณค่ะ กะเพราค่ะอู้ไม่เห็น กะเพราไก่ค่ะ เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดว่าอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ เต็มมงปาม เกลียวนารัมะ สดชื่นมากค่ะ ตอนนี้เราเดินทางไปเมื สุราษฎร์ธานีละค่ะ ประมาณ 70 กิโล 1 ชั่วโมงค่ะ ไปถึงก็มืดแล้ว ตอนนี้ 5 โมงครึ่ง ไปถึงก็น่าจะทุ่มแล้ว งั้นเราไปเจอกันที่สุราษฎร์ธานี บ๊ายบาย